สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้เป็นอีก อี พี หนึ่งที่รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ มี พี่ชายกับพี่สาว พี่สาวไม่ไม่ยอมออก กล้องไม่เป็นไรนะครับ แวะมาเยี่ยม เชื่อไหมฮะ ขับรถมาจากจันทบุรีอ่ะ เพื่อมาซื้อสองที นะฮะ เดี๋ยวพาไปรู้จักครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สมชายครับ
<laughs> พี่สมชายเนาะ
อ่าฮะ
มาจาก
จันทบุรี
จันทบุรีนะฮะ
จันทบุรี
ขับรถมาแต่เช้าเลย
Wow.
ก็แปดเก้าโมง
โอ้โหมาถึงนี่ประมาณบ่ายกว่าๆตั้งใจจริงๆพี่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจมา
ออกจากนู่นมา
มาซื้อของหรอก แต่มาเยี่ยมน้อง ปลื้มมากเลยฮะ ปลื้มมาก แล้วไม่ได้ปลื้มอย่างอื่นนะ ไม่ได้ปลื้มอย่างอื่นนะ ปลื้ม ของมาฝากนี่แหละฮะ โอ้โห อยากให้พี่ศรีเห็นมากเลยนะครับ พี่ศรีนี่ปลื้มเลยนะฮะ ของมาฝากในความหมายของพี่ มันลึกซึ้งกว่านั้น อันนี้คืออะไรครับคุณพี่ครับ
ลำโพงบลูทูธครับลำโพงบลูทูธธรรมดาไม่มีอะไร แต่เชิงสัญลักษณ์แล้วมันคือ เสียงที่ดังมันแปลว่ามัน ขยายเสียงให้ดังทำให้โด่งดัง
อ๋อ
เป็นที่ได้ยิน ให้คนได้ยิน
ฮะ
ให้คนรู้จักทั่วไป
ครับ
เหมาะกับการเปิดร้านใหม่
เปิดร้านใหม่
ร้านไหนๆก็ต้องใช้เครื่องเสียง
ครับ
โฆษณา
ครับ โอ้โห
Wow.
อ่ะแล้วชิ้นต่อไปฮะ นี่เป็นเตาเนาะ เตาไฟฟ้า มีความหมายอย่างไรครับพี่
นัยยะของมันก็คือ ความอิ่มความอุดมสมบูรณ์การหุงหาอาหารใช่ไหมเพื่อ
ครับ ครับ
บริโภคอ่ะเพื่อ ใครก็ตามมีบ้านมีทุกอย่างมีครัวแต่ไม่มีครัวเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ในครัวก็มีมีเตาถ้าบ้านไม่มีเตาก็คือไม่ต้องกินกันละซื้อกินอย่างเดียวถ้ามีตังก็ไม่เป็นไรไม่มีตังก็เลิกกัน
เออ
มันคือสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์
อ๋อ อ๋อ
ในบางชนเผ่าในบางชนชาติ
ครับ
เอ่อเขาจะนำสิ่งนี้เข้าบ้านใหม่ก่อน
เออ
เสมอ
โอเคเลยฮะ
ก่อนที่ทุกอย่างจะเข้าบ้านนะไอ้นี่เข้าบ้านก่อนพวกเตา
ครับ และ
หม้อ
อีกอันนึง นี่ฮะ น้ำผึ้งเนาะ
<laughs>
น้ำผึ้งป่า
ศูนย์รวมแห่งความหวาน ชีวิตจะได้หวานธุรกิจก็จะหอมหวาน
ครับ
อบอุ่น
โอ้โห ยังไงขอบคุณไว้ณโอกาสนี้มากๆเลยนะครับ
ครับ
ที่อุตส่าห์นึกถึงน้องแล้วก็ความหมายลึกซึ้งนะ ความหมายลึกซึ้งมากเลย
เขาคนน่ารักครับคนดีมีน้ำใจ
ครับ
มีน้ำใจแบบไม่รู้จักกันก็ยังมีน้ำใจนี่ถือว่าเป็นคนใช้ได้ครับ
ครับ <laughs>
มีน้อยในสังคมปัจจุบันนี้เหลือน้อยมาก
ครับ ช่วยกัน ช่วยกัน เรามองว่า
ต้องคงเขาเรียกว่าอะไรคงคุณลักษณะนี้เอาไว้
ครับ
เก็บนิสัยดีๆแบบนี้เอาไว้
<laughs>
ไอ้ที่ไม่ดีปล่อยมันไม่เป็นไร
ครับ
เอาดีๆไว้
ช่วยช่วยกันนั่นแหละ เพราะว่าผมเข้าใจว่าพี่ๆเองที่บางท่านที่ทำเป็นเขาเรียกเกษตรกรรมเนาะ เกษตร เกษตรกรรมนะครับ บางท่านก็ใช้ต้นทุนที่ไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน เราก็มองว่า เงิน สามพัน ของแต่ละท่านไม่เท่ากัน บางอย่างเราแบ่งกันได้ก็แบ่ง นี่ล่าสุดนี่เดี๋ยวเราต้องส่งเครื่องขึ้นเหนือให้สำนักสงฆ์สามเครื่อง เขาขอมา ก็ต้องส่งไปให้ชาวบ้านแถวนั้นนะได้ใช้กันที่จังหวัด ลำปางมั้งลำปางนะล่าสุดนะ ก็ยินดีนะครับ ถ้าเกิด ใครที่แบบวัดโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยร้องขอมาแล้วก็ให้แบบไม่มีเงื่อนไขแหละ ให้ให้นะครับ เราค่อยหาเอาใหม่ แล้ววันนี้ได้อะไรกลับไปมาที่ทรัพย์ศิริ
ซัก เครื่องซักแคป
<laughs> เครื่องสแคปนะครับ
นะฮะเอาไว้บูชายันก็คือเอาไว้เก็บเป็นอะไรสำหรับไอ้เครื่องที่เคยซื้อจากเขาไปนี่นะครับ
<laughs> ครับ ตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่
ปลูกทุเรียนอย่างเดียวไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
เยอะไหมปลูกเยอะไหม
ไม่เยอะครับนับเป็นต้นได้สองสามร้อยสองร้อยสองร้อยต้นโดยประมาณ
อ๋อผลผลิตออกหรือยังฮะ
นับเป็นต้น ยัง
อีกนาน
ก็ ผมเป็นสายพันธุ์ดูไบอ่ะ
เอ้าเหรอ
เออเป็นทุเรียนสายพันธุ์ดูไบ
มัน มันมีกี่สายพันธุ์นะทุเรียน
มันมีแต่ใบอย่างเดียว <laughs> ตอนนี้มันยังไม่มีแล้วอีกสองสามปีอ่ะ
มุก มุกเลยเนี่ยนี่คืดอย่างนี้เลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> อีกสองสามปี
นะฮะอีกสองสามปีนะครับ
สองปีกว่าสามปีไม่เกิน
ถ้ามีโอกาสได้ไปเมืองจันทบุรีจะแวะไปเยี่ยมได้ไหมครับ
ยินดีเลยครับ
เนาะ
ยินดีเลยเพราะว่า
<laughs>
จะได้ไปเห็นไอ้ที่ผมซื้อไปว่าผมใช้งานยังไง
ครับ คือจริงๆอ่ะผมอยากเรียนรู้มากๆเลย พี่ๆทำสวนจริงจังเนี่ยเราเราอยากจะได้รู้ว่า เวลาพี่ๆซื้อเครื่องเกษตรเราไป แล้วก็ เอาไปใช้งานแบบไหน อยากเห็นมากๆนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่ ที่ผมเองไม่มีประสบการณ์ตรงนี้เลย ผมจึงเวลาพี่ๆมาจากทางบ้านเนี่ย เราก็จะอยากจะขอไปดูเขามากเลย เนี่ยอย่างที่พี่ให้ดูวิดีโอเมื่อกี้ รถที่ซื้อไปใช้อย่างนี้นะ เราก็จะได้รู้วันหน้าเราก็จะได้หาเครื่องคล้ายๆอย่างนี้หรือเหมือนอย่างนี้
มันจะแพงขึ้น <laughs> มันจะหายากขึ้นเกษตรกรจะหาใช้ได้ยากขึ้นเพราะมันสะดวกมากมันง่ายกับการทำงานเหมือนกับเรามีเรืออยู่ในนี้
<laughs> ครับ ฮะ
ใช่ไหม
ใช่
เราติดเครื่องพวกนี้ไปแล้วเราก็ลอยไปเรื่อยๆเครื่องมันก็ดันไอ้นี่ก็เหมือนกันลักษณะเดียวกันเพียงแต่มันอยู่บนบก
เออ เออเออเออ
แล้วมันเสถียรมันไม่ล้ม
ครับ
ไม่อะไรง่าย เพราะมันต้องต้องเดินในทุกภาวะพื้นดินเพราะว่าหน้าฝนดินเละนิ่ม
เออ ฮะ
ไอ้เจ้าเนี่ยเขาไม่ล้ม
เออ เออเออ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ได้ ได้ ได้เห็นอะไรที่ผมไม่เคยเห็น ผมไม่เคยทำเกษตร แต่ว่ามาขายเครื่องเกษตร แต่แม่ผมก็ดีใจนะที่ผมมาขายอย่างเงี้ย
ผมก็ชอบนะคือหมายถึงว่าคนที่เข้ามาอยู่ในวงการอย่างเนี้ยแล้วก็แบบ เกื้อกูลกับคนที่เป็นเกษตรกรจะเขาจะเป็นใครก็ไม่รู้แหละแต่เกื้อกูลเขาช่วยกันไปกันมามันก็จะเหมือนกับว่า
ครับ ใช่
นะมันก็ทับซ้อนในความนุ่มนวลมันจะ
ใช่ครับ เราแลกเปลี่ยนกัน ผมอาจจะ ผมอาจจะมีความรู้ด้านเครื่องยนต์ พี่ๆอาจจะมีความรู้ด้านการทำ
ไม่รู้หรอก
เกษตรกรรมหรืออะไรเงี้ย ประสบการณ์เรามาแลกเปลี่ยนกัน
พวกผมก็เกษตรกรวัยเกษียณไม่ได้คิดว่าเราจะมาแบบ <coughs> เราแค่อยากมีอะไรทำตอนเราเกษียณแต่เราไม่คิดว่าไอ้ที่เราทำอยู่มันจะกลายเป็นมูลค่าเราไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นยังไง
อ๋อ ครับ
จะมีมูลค่าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
แต่ระหว่างทางมันก็เกิดการเรียนรู้
มันก็ต้องเรียนรู้ก่อนไปเกษียณ
อ๋อ
เพราะไม่งั้นจะหมด
ครับ
เงินมีเท่าไหร่ก็หมดถ้าไม่เรียนรู้ไปตั้งแต่แรกใช่ไหมเราต้องรู้ก่อนแล้วค่อยว่าแล้วค่อย
นั่นนั่นแหละ ครับ
ในช่วงเวลาที่เรายังไม่ได้ทำเราใช้เวลาเยอะกับการหาความรู้ไง
อืม
บางทีมันก็เลยกลายเป็น บอกไม่ถูกนะ มันเป็นเงินทั้งนั้นแหละทุกอย่างที่เราคิดได้ปั๊บต้องไปซื้อมาไปหามาทั้งนั้น
เออฮะ
ใช่ไหมเงินทั้งนั้นแล้วก็ถ้าไปเจอพ่อค้าที่นิสัยไม่ดีเราซื้อครั้งเดียวเราก็ตายใช่ไหม
ฮะ
มาเจอเลสเนี่ยยอมเลยว่าเออคนนี้นิสัยดีจริงไม่รู้จักกันนะเอาเครื่องไปเลยฟรีๆเอาไป
ไม่รู้
แค่ว่าส่งของให้ช้านะผมให้พี่ละกันอะไรหาไม่ได้หรอกจริงๆเพราะมันเงินทางหน้าของนี้ใช่ไหมถูกไหม
ครับ แต่เรามองว่าเราเกรงใจ
อืม
เกรงใจลูกค้าบางที บางทีด้วยความที่ ยอมรับว่าทรัพย์ศิริ Online ในงานเยอะมาก
อืม
แล้วผมรับออเดอร์คนเดียวเนี่ยบางทีมันลืมพี่ลืมนู่นนี่นั่นแต่ในความลืมของเราเนี่ยเราก็จะ ให้พี่ได้รู้สึกว่าให้อภัยผมนะผมลืมพี่อะไรอย่างเงี้ยครับมีบางท่าน ครั้งหนึ่งแกเคยโอนตังค่าเอ็นตัดหญ้ามาตอนตีห้าแล้วเลสไม่รู้เรื่องกับตีห้าเลยนะ เลสก็ลืมไปเลยเรื่องเนี้ย จนกระทั่งแกทักมาบอกว่าพี่โอนเงินไปให้แล้วไม่เห็นของ ผมก็ไปไล่ดูประวัติโอ้โหพี่โอนตังมาตอนตีห้าแล้วก็พี่ก็ไม่บอกผม ก็นั่นแหละผมก็เลยส่งไปให้พี่ฟรี แล้วก็แถมไปอีก ตอนนั้นนะแถมไปอีกแล้วมีเคสหนึ่งที่เราคืนตังค์ให้ก่อนแล้วก็ส่งของให้ฟรี
ของตามไป
อืม ก็มันด้วยความที่เราลืมครับก็คืออยากให้พี่ๆเข้าใจหน่อย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจที่จะลืมครับบางทีมันลืมจริงๆด้วย
แล้วเอ็นตัดหญ้าที่ผมซื้อไปวันนั้นผมไม่ได้ใช้นะ
ฮะ
ผมซื้อไปเก็บไว้ที่ระลึกเฉยๆ ผมไม่ว่างตัดหรอกผมก็ซื้อแบบเห็นน้องขายแล้วก็
<laughs> แต่เห็นหญ้าที่สวนเมื่อกี้รกแล้วนะ
มันเป็นอย่างนั้นผมตั้งใจทำงั้นไม่ใช่ว่าอะไรนะไม่ใช่ระบบนิเวศวิทยาอะไรทั้งนั้นไม่ใช่เลย
เหรอ อ๋อ ฮะ
ขี้เกียจ เรื่องเดียว
<laughs>
<laughs> ไม่มีเรื่องนิเวศอะไรทั้งนั้น มันทำได้ยากเพราะว่าเออทำงานคนเดียว
อ่ะ เออ ครับ
เราต้องใช้เครื่องจักร
ครับ
เป็นหลักแล้วเครื่องจักรมันก็คือเนี่ยมนุษย์แฝงตรงนั้นก็คือต้องคนอยู่ดีแหละมันก็ไม่ไหวไงตอนนี้กำลังสร้างรถตัดหญ้าอยู่
เออ ครับ สร้างเอง นั่งขับนี่เหรอฮะ
คุยเท่เท่มากมันไม่ใช่หรอกมอเตอร์ไซค์สามล้อเนี่ย
อ๋อ
เราเอาเครื่องตัดหญ้าใส่เข้าไป
อ๋อ
แค่นั้นเอง
อย่าลืมอัปเดตนะครับถ้าเสร็จแล้วขอแบบส่งคลิปให้เลสดูหน่อยจะได้แปะไว้ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ได้เห็นร่วมกันเนาะเผื่อใครจะได้เกิดไอเดียหรือติดต่อทำงานอะไรกันก็ว่ากันไปต่อยอดได้
นี้มันยากตรงที่ว่าเครื่องตัดหญ้าที่เราวางแผนใส่ที่แรกเราจะใช้ไบคอปเตอร์จำได้ไหมผมเคยถามหาไอ้เครื่อง Honda จี วี
ครับ
ไอ้ที่มันเป็นแบบเข็นไม่ใช่เดินตามนะที่เป็นเข็นเลยอะ
อ่า อ่า
เอ่อ ใบมันหมอบอยู่กับพื้นอยู่แล้วมันใช้งานทำงานได้อย่างนี้แต่ในสวนผมอย่างที่เล่าอ่ะมันมีไอ้พวกเถาวัลย์เยอะ
ครับครับ
มันจะไม่ต้องใช้ใบตัดหญ้าที่เฉียบขาดกว่านั้น
อ๋อ
ใช้แรงมากกว่านั้นก็เป็นประเภทที่เขาเรียกใบวาย
ครับ บายบาย
เออนั่นนะผมก็จะทำเอาใบวายติดซาเล้ง แล้วก็ลงตัดจะทำเองทั้งหมดนะว่าจะทำเองทั้งหมด
อ๋อ ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
ตอนนี้ได้แต่โครงมอเตอร์ไซค์ได้แดชมาคัน แต่มีเครื่องแล้วอะไรแล้วเดี๋ยว
แต่แต่เราเราเราจะรอพี่นะฮะ
เรียกเขาขึ้นแล้ว
<laughs> เราจะรอพี่
แล้ว ก็จะส่งให้ดูบ้างแหละแต่มันบางทีมันก็อายนะเพราะฝีมือผมไม่มีมีแต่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 อะไรอะแนวคิดวิธีคิดเออ
อืม อืม แนวคิดแนวคิด
แต่ฝีมือทางช่างเนี่ยไม่เท่าไหร่ผมเก่งเรื่อง
ครับ
เรื่องเครื่องยนต์อะไรพวกนี้เพราะโตมาเครื่องยนต์
ครับ เอ่อ
แต่พวกการสร้างอะไรพวกนี้เชื่อมอะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อยเก่ง
ครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้นะเดี๋ยวก็ดีพี่ แหมเราทำเราทำได้เป็นเราทำได้เป็นคันเนี่ยผมว่าก็เทพแล้วนะ
ดีไม่ดีก็เครื่องมือเต็มบ้านเลย เครื่องมือเต็มบ้านเลย
<laughs> เอาท้ายนี้มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับ ของช่องทรัพย์ศิริ Online
มีอันเดียวเลยครับ คนที่ค้าขายแบบมีน้ำใจเนี่ยมีไม่มากครับมีเนี่ยตอนนี้เห็นอยู่คนหนึ่งตรงเนี้ยเจอมาเยอะนะครับมีคนแบบนี้มีไม่มีไม่มากหรอกยืนยันว่ามีไม่มาก คบได้ครับคบได้
อ่าครับวันนี้ขอบคุณพี่สมชายแล้วก็ แฟนพี่สมชายแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่แวะเวียนมาเยี่ยมทรัพย์ศิริ Online นะครับ กับโกดังชั่วคราวที่บ้านนั้นหน่อยเรา ก็หวังว่าเร็วๆนี้เราจะ ขึ้นบ้านใหม่กันที่ใหม่แล้ว แล้วก็เราก็จะพร้อมทำงานอย่างเต็มที่ พร้อมบริการพี่เหมือนเดิม เราจะกลับมาเหมือนเดิม ขอบคุณของฝากแล้วก็มิตรไมตรีของพี่ๆทั้งสองท่านด้วยนะครับ ผมตัวแทน
ครับ
ทรัพย์ศิริน้องตัวแทนน้องๆ แล้วก็พี่พี่ทิดแมนพี่ศรีนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ